อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พบกับช่วง Bangsit BRM Garden นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับต่อจาก ใต้คอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับอยากเห็นใบบัวบกโขดนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับที่ทำออกมาเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่าใบบัวบกโขดเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรนะครับผมหนึ่งใบมีกี่หัวอะไรยังไงนะครับผมหนึ่งใบหนึ่งหัวมีกี่ใบนะครับผมบางก็ไม่สามารถบอกได้นะครับ ขึ้นอยู่ที่แล้วแต่นะครับ ว่าหัวนั้นๆจะออกมากี่ใบนะครับบางไม่สามารถที่จะการันตีได้นะครับว่าความสวยของแต่ละหัวนะครับมีความแตกต่างกันยังไงเรามาเห็นให้ความเห็นชัดให้ภาพมันบรรยายให้ภาพอธิบายให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเลยนะครับทั้งหมดนี้นะครับบางสั่งซื้อมาพร้อมๆกันนะครับณตอนนั้นนะครับไม่มีนะครับไม่มีแม้แต่ใบเดียวนะครับได้มาหัวล้วนๆเลยนะครับผมมีความช้ามีความเร็วมันแตกต่างกันไปท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าใบบัวบกโขดเนี่ย ใบนี้ยาวนะครับ ยาวมาก นี่ก็ยาวเข้าไปอีกครับผมท่านผู้ชมเห็นไหมมีความยาวมากเลย และนี่มีความสั้นทำไมสวย สั้นทำไมสวย ยาวทำไมยอดอยู่แค่นี้ อันนี้ทำไม ใบสวยแต่ทำไมรอลงล่างนะครับผม มาดูความต่างกันครับว่าบัวบกโขดเนี่ยบางได้บอกวิธีการไปแล้วนะครับว่าวิธีการเพาะอย่างไงให้ใบมันออกเร็วให้มันออกยอดเร็วๆนะครับผมบางได้บอกไว้เมื่อคลิปที่ผ่านมาหลายๆคลิปแล้วนะครับสามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับผม วันนี้เรามาดูพร้อมกันนะครับว่าความสวยงามของใบบัวบกโขด นี่ครับผมหนึ่งหัวใหญ่มากนะครับใหญ่มากๆเลยประมาณ3นิ้ว ประมาณ3นิ้วได้นะครับ4นิ้วก็เลยให้4นิ้วเลย แต่ขึ้นมาประมาณ3นิ้วนะครับสูงประมาณ3นิ้วก็เฉียกซ้ายขวานะครับใบสวยเห็นไหม แต่ทำไมใบนี้ก็สวยเหมือนกันแต่ทำไมยาวกว่า3นิ้ว ใบเล็กอีกต่างหากแต่ทำไมต้นหัวนี้นะครับ ใบยาวออกมานะครับผมแต่ทำไมใบใหญ่2 4 5แล้วก็อีก1ใบเล็กนะครับผมแล้วทำไมตัวนี้ยาว2 4 6 7นะครับทั้งหมด7ใบทำไมยาวใบก้านมันยาวทำไมมัน ใบมีลักษณะเช่นนี้ต้นนี้ทำไม ครับผม ต้นไม้นะครับมันมี ลักษณะนะครับมีลักษณะจำเพาะตามผู้สร้างที่เขาให้มานะครับผม พระผู้สร้างที่ให้มานะครับผมเราไม่สามารถที่จะไปบังคับให้เขาได้ว่าแค่นี้ต้องแตกใบอะไรอย่างนี้นะครับผมเราไม่สามารถที่จะ บอกให้ไปทางนั้นทางนี้ได้นะครับผม มนุษย์มีแค่หน้าที่ดูแลนะครับผม มีที่แค่รักษามองเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมก็ได้เห็นไปแล้วใช่ไหมครับว่า เมล็ด บัวบกโขดเนี่ย บัวบกโขดเนี่ยใบมันมีลักษณะอย่างไรนะครับผม สวยไหม มันจะมีความสวยนะครับผม สวยเฉพาะนะครับ เห็นไหมครับ ไหน นี่บางวางในลักษณะที่ต่างกันนะครับ นี่ไหม บางวางไว้ใกล้ใกล้ส้มนะก้านส้ม <laughs> เผื่อวันหนึ่งจะได้ใหญ่บันไดก้านส้มนะครับ คงไม่ใช่นะครับ ใบมันมีลักษณะเช่นนี้นะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้บางก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามบางด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บางก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์